สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนวันศุกร์เพิ่มขึ้นมาได้ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ช่วงเช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ราคาทองคำก็ปรับขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะคะ โดยขึ้นไปไฮที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ สูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่เฟดไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยและเฟดแสดงความกังวลต่อความอ่อนแอของเศรษฐกิจโลกและปัจจัยเสี่ยงหลายประการ ก็ทำให้เฟดเลื่อนเวลาในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปนะคะ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เล็กน้อยในเดือนธันวาคม ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ ส่วน ภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังมีโมเมนตัมเชิงบวกนะคะ ขณะที่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought แล้วนะคะ ก็ทำให้คาดว่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ซึ่งแนวต้านวันนี้ก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก แนวแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะคะ ดัชนีชี้นำ ภาวะเศรษฐกิจก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ดีกว่าเดือนก่อนหน้าที่ติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านสหรัฐนะคะ ทางสมาชิก ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นายจอห์นวิลเลียมกล่าวว่าเฟดยังคงมีแนวโน้มจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ แต่เนื่องจากการตัดสิน แต่เนื่องจากการ เนื่องจากตัดสินใจตรึงอัตราดอกเบี้ยในวันพฤหัสที่ผ่านมาก็เป็นการตัดสินใจที่ก้ำกึ่งมาก ส่วนทางด้านธนาคารญี่ปุ่นก็ปิดทำการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดราชการ ผลการเลือกตั้งของกรีซอย่างไม่เป็นทางการก็ อาจก็มีแนวโน้มว่าพรรคไซริซ่าของอดีตพรรครัฐบาลนะคะ นายนายกอเล็กซิสซิปราจะกลับเข้ามาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านรัสเซียนะคะ ก็มีการเพิ่มปริมาณทองคำสำรองเป็น สี่สิบสองจุดสี่ ล้านทรอยออนซ์นะคะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ล้านทรอยออนซ์เมื่อเทียบกับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านทรอยออนซ์เมื่อเดือนก่อน สำหรับดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ปิดลดลงไป สองร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์ร่วงลง สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองจุดสองสอง ดอลลาร์ ปิดที่ สี่สิบสี่จุดหกแปด เบรนท์ร่วงลง สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ เงินบาท แข็งค่าขึ้นนะคะ ปิดที่ สามสิบห้าจุดหกสี่ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ปิดที่ เก้าสิบสี่จุดแปดหก กองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่มีการซื้อขาย ส่วนภาพเทคนิคของ เบรนท์ นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที อาร์ เอส ไอ ปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ แล้ว แล้วก็เส้น Signal ก็ของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดลงมานะคะ ก็แสดงสัญญาณลบทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ให้ short เมื่อดีดตัวขึ้น แนวต้านมีที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ แนวรับมีที่ สี่สิบหกจุดเก้า แล้วก็ สี่สิบหกจุดศูนย์ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับร่วงลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยได้รับปัจจัยลบจากตลาดหุ้นด้วยนะคะ ก็กังวลเรื่องอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ <coughs> แผน พยุงราคาน้ำมันของเวเนซุเอลาก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านโอเปกก็ยังส่งสัญญาณว่าจะไม่ชะลอการผลิต Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เส้น Signal เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ เพิ่งเข้ามาอยู่ที่บริเวณระดับ ห้าสิบ แสดงว่าแรงซื้ออาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบ <coughs> แนวต้านมีที่ เก้าสิบห้าจุดสี่ แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดแปด แนวรับ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบสี่จุดสาม ส่วนภาพเทคนิคของ ยู เอส ดี ยู สิบห้า ในภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที พักตัวต่อเนื่องโดย อาร์ เอส ไอ เคลื่อนไหวอยู่ในระดับต่ำ <coughs> แต่เข้าใกล้เขต oversold แล้วราคาอาจจะมีการปรับลงได้อีกไม่เยอะนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบห้าจุดเก้า แนวรับ สามสิบห้าจุดสี่ แล้วก็ สามสิบห้าจุดสาม ดอลลาร์ก็มีปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ หลังจากร่วงลงไปต่ำมากหลังจากที่เฟดไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ <coughs> ส่วนทางด้านธนาคารกลางยุโรปทาง อี ซี บี ก็บอกว่ามีความพร้อมที่จะเข้ามาซื้อตราสารหนี้ขนาด <coughs> หนึ่ง ล้านล้านยูโร ถ้าหากว่าเกิดภาวะปั่นป่วนวุ่นวายทางเศรษฐกิจ เส้น ห้าสิบ นะคะ ก็ยังคงติดกรอบ Channel ขาลงทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ แกว่งในกรอบที่แคบลงจึงมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบ Broaden Triangle ต่อไปนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแนวต้านมีที่ เก้าร้อยเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบสาม แนวรับ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนประเด็นในวันนี้นะคะ เช้าเช้านี้หุ้นเอเชียถูกขายทำกำไรตามฝั่ง ของยุโรปนะคะ ทั้งสหรัฐแล้วก็ทางยุโรปที่ร่วงลงมานะคะ แต่ยังไงก็ตามตลาดแรงงานของสหรัฐก็มีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ก็เพิ่มโอกาสที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ แล้วก็เงินบาทเริ่มทรงตัวมีท่าทีว่าอาจจะไม่ไหลลงต่ำกว่า สามสิบห้าจุดห้า บาทต่อดอลลาร์ในช่วงต้นสัปดาห์ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ สิบห้า ก็ไม่มี discount จาก เซ็ต ห้าสิบ แล้ว ขณะที่เหลืออีก เจ็ด วันทำการก่อนสิ้นสุดสัญญา จึงควรระมัดระวังความผันผวนจากการ rollover สัญญา ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ มีลักษณะแกว่งตัวแบบ sideway ทำให้ราคามีแนวโน้มจะแกว่งตัวในกรอบ Broadening Triangle แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้าน เก้าร้อยห้า ก็เก้าร้อยสิบสี่ แนวรับ แปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบสอง ไอ อาร์ พี ซี ยู สิบห้า ก็ปรับขึ้นผ่านเส้น Moving Average ที่ระดับ สี่ บาท แสดงแนวโน้มที่มีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น แต่การทดสอบแนวต้านบริเวณ สี่บาทสิบ ซึ่งเป็นกรอบ sideway ที่เคยหลุดลงมาก็ทำให้ราคามีการชะลอตัว เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ แสดงสัญญาณที่อ่อนแอลงและอาจเกิด Bearish Divergence ในขณะที่เส้นแนวโน้มขาลงบริเวณ สี่บาทสามสิบ ยังคงกดลงมาทำให้ราคามีแนวโน้มจะถูกขายทำกำไร เพื่อสร้างฐานก่อนที่จะปรับขึ้นทดสอบกลุ่มแนวต้านดังกล่าวอีกครั้งในระยะถัดไป ก็แนะนำให้ทยอยสะสม short เมื่อปรับขึ้นแนวต้าน สี่บาทสิบ แล้วก็ สี่บาทสามสิบ แนวรับ สามบาทเก้าสิบ แล้วก็ สามบาทเจ็ดสิบห้า ส่วน ที ที เอ ยู สิบห้า เอ็กซ์ ปรับขึ้นผ่านเส้นแนวโน้มขาลงในระยะสั้น แต่ยังไม่ผ่านเส้นแนวโน้มขาลงในระยะกลางที่ สิบสอง บาท เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยังมีแนวโน้มเป็นบวกทำให้ราคามีโอกาสปรับขึ้นสู่แนวต้านได้นะคะ โดยคาดหวังการพักตัวในช่วงถัดไปจะไม่หลุดกรอบ channel ขาขึ้นในระยะสั้น เพื่อยืนยันว่าราคาได้เปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ ก็แนวคำแนะนำถ้ายืนเหนือ สิบบาทสี่สิบ ก็ให้เน้นฝั่ง long นะคะ แนวต้านมีที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ สิบสอง บาท แนวรับมีที่ สิบบาทห้าสิบห้า แล้วก็ สิบบาทสี่สิบ ส่วนข่าวในประเทศนะคะ รัฐมนตรีคลังแล้วก็ผู้ว่าแบงก์ชาติเห็นพ้องว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะไม่กระทบเงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าตลาดรับรู้ข่าวไปแล้ว ส่วน เคแบงก์ แล้วก็ เอส ซี บี นะคะ ก็เตรียมปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทในไตรมาสที่สี่ โดยครึ่งหนึ่งก็จะเป็นวงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำระยะ เจ็ด ปี วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ ตามนโยบายรัฐนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ